วันนี้เราทำอะไรกันครับเนี่ยน้องโฟก
ว่ายน้ำแล้วก็
ทำอาหารนะครับจับอืม
แล้วหนูไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง
The F Brothers ใช่
The F Brothers เย
เหรอครับพ่อยังไม่รู้เลย
้วันนี้เราทำอะไรกันครับเนี่ยน้องโฟก
มาทำว่ายน้ำแล้วก็ เตาอบ
ว่ายน้ำนี่แล้วก็ทำอะไรทำอาหารใช่ไหมนี่วันนี้เราจะมีนี่ครับ
แล้วก็
เล่นน้ำไปแล้วก็ทำอาหารนะครับวันนี้
เดี๋ยวผมแนะนำของเดี๋ยวนะผมแนะนำอาหารให้ดูนะคะ
อืม
อยู่ในช่วงอะไรอยู่ในช่วงอะไร
เล่นไป
กินไป
โอเค อ่าแนะนำตัวก่อนอันนี้ใครครับเนี่ย
ป๊อกครับ
นี่ใครครับ
ฟอร์ด
ฟอร์ดครับ
โอครับ
ปุ๊กครับโอเคสำหรับเมนูวันนี้ที่เราจะทำมีอะไรบ้างครับโป๊ก
มีไก่มี
ไก่ย่างนะแล้วก็มีขนมปังนะครับเราจะมาทากับเนยเนาะแล้วก็พวกนูเทลล่าใช่ไหมดูว่าอร่อยขนาดไหนนะครับโดยวันนี้เราจะใช้เจ้าตัวนี้เตาอบ Xiaomi นี่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนี่ให้ดูก่อนว่านวัตกรรมของการบังแดดนะครับของสระน้ำเราเป็นอย่างนี้
เฮ้ย จะเตี๋ยว
เป็นไงนวัตกรรมของเราเจ๋งว่าใครทำให้
อากง
คือถ้าเกิดไม่มีอันนี้นี่แดดร้อนมากเลยใช่ป่ะ
เนี่ย
นี่นะครับโอ้โหใช้ไม้ต่อเนี่ยเป็นไง
พ่อ
อ๋อ
เนี่ยพ่อ
ครับผม
พ่ออากงเอาเชือกลูกเสือหนูมามัดเนี่ย
ไหนอ๋อ อากงเก่งเนอะ อ่ะเมนูแรกอยากกินอะไรก่อนเดี๋ยวให้แม่ทำให้
ขนมปัง
ขนมปังหน้าอะไร
หน้าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
หน้าสตรอเบอรี่ใช่ไหม จัดไป
ยังไม่เอานิวเทลล่า เดี๋ยวหวาน
โอเค นี่ครับเรามาดูวิธีการทำเลยนี่ขั้นแรกเรานี่ครับหม้อ Xiaomi Steam Oven ตัวนี้นะเขาบอกว่าทำขนมปังอร่อยที่สุดในโลกเลย วิธีการก็คือใส่น้ำเข้าไปนะครับนี่ห้ามิลลิลิตรแบบนี้ ปื๊ดใส่เข้าไปในช่องนะครับปื๊ดโอเคแล้วก็ปิดไปเลยร้องเพลงนี้ดิ เงี้ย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 ก็มาดิ นี่โอ้โหตัดมานี่ครับ เราก็ทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคุณแม่
ทำแล้วค่ะ
นี่นะครับโอ้โหเดี๋ยวดูว่าขนมปังมันจะกรอบนอกนุ่มในขนาดไหนนะเวลาที่เราทำเนี่ย มันก็จะมีน้ำผุดๆๆๆอย่างนี้ด้วยนะนี่นะครับอุปกรณ์ของเราวันนี้เยอะมากเลยนะมีอะไรแนะนำซิคุณแม่
มี
นูเทลล่า
นูเทลล่าแล้วก็แยมสตรอเบอรี่
โอเค
แล้วก็มีไก่หมักปีกไก่หมักแล้วก็มีเนยมีชีส
มีไก่หมัก เนยชีสนะครับโอ้โห
แล้วก็ขนมปัง
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับตอนนี้ นี่นะครับสองนาทีห้าสิบเอ็ดวินะครับอืมเป็นไงบ้างเฮ้ยหูมีแว่นด้วยเหรอ น้องปอดมีเปล่า
มีของเฮียก็มี
ไม่มี
เราเวลาเวลาว่ายน้ำเราทำอะไรเล่นอะไรกันบ้างลอยตัวลอยตัวสอนลอยดิอ่าอันดับแรกของการลอยตัวต้องทำไงครับ
กั้นหายใจครับ
การหายใจอ่าไหนทำให้เพื่อนๆดูดินี่น้องฟุกเป็นนักกีฬาของห้องเลยใช่ป่ะ ว่ายน้ำว่ายน้ำเลยว่ายน้ำช้า เอ้ยเหรอ ไหนลอยตัวไงลอยตัวไงไหน อุ้ยลอยได้จริงอ่ะ หลักการทำไง
ต้องกางขาดิต้องกางขา
หลักการทำไงไหนอธิบายเพื่อนให้ฟังด้วย
ต้องกางขาให้
รอได้
ไหนโอ้นี่ลอยได้อย่างเงี้ยเนี่ยน้องปอด
ให้แยกกันอ่ะ พ่อดูนี่นะกางขาแล้วก็ทางกลางแขน
<laughs> โอ้กลางขา
เอ็น
อ๋อนี่คือท่าลอยคอใช่ไหม
คนมีความสามารถแหละ
<laughs>
มามาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยฉลามมา
นี่
หนีเร็ว
จะหนูจะคิดว่านี่คือเซิร์ฟสเก็ตเลย
น่ะเอาไง
นี่คือเซิร์ฟสเก็ตที่คือโฟม เล่นน้ำ เย้
ก่อนนะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เฮ้ยนะคะ
โอ้เด็กๆได้กลิ่นขนมปังยังได้กลิ่นไหม
ดูได้กลิ่นนะ
โอ้ยได้กลิ่นป่ะปอด
หอมแล้วหอมแล้ว
หอมแล้วหอมแล้วใครหิวแล้วบ้างยกมือขึ้น ว้าว
ผ่านสองวันเจ็ด
อ่าเสร็จแล้ว
เจ็ดวันได้กินแล้วได้กินเนย
เสร็จแล้วขนมปังเสร็จแล้วเด็กๆเอาอะไรก่อนเลย
ได้กินเนย
ได้กินเนยอย่างเดียว
นี่นะครับโอ้โหออกมาจากเตาแล้วครับคุณแม่คือ
จริงจริงจริง
กรอบจริง
โอ้
กิน เข้าสู่ช่วงกินนะครับกินยับ
เจหนึ่ง
ไหนขอดูหน่อย โอ้ ดูเด็กไง ใครอยากกินบ้าง
ขอกินหนึ่ง
เฮ้
ทาแยมสตรอเบอรี่ครับ
ย
อยากกิน
มา
ทาไง
จัดเลยครับนี่เราทำอะไรก่อน
ทาเนยไหม
ทางเงยเอ้ยเนยถูกแล้ว
ทามา
เงย
ชอบหน่อยดู
<laughs> เออช่วยหน่อยช่วยหน่อยใครหิวแล้วใครอยากกินบ้าง น้องปอน่ากินป่ะ น่ากินไหม
จะกินดี
อืม นี่นะครับคุณแม่ทานเนย
ถ้าเรามีเกลือนะเราจะทำอย่างนี้
ว้าว
ก็ ถ้าเรามีเกลือนะพ่อ นี่เราจะทำอย่างนี้
ทำไงทำท่าไงไอ้ห่อโรยเกลือ
แต่ไม่ได้
นี่นี่คือกล้ามเนื้อหรืออะไรครับเนี่ยเนี่ย
พุง
พุงเหรอ
นำนม
จะได้อะไรอ่ะฮะ
พุงนำนม
พุงน้ำนมปอดเอาแยมอะไรลูก
ยำสตรอเบอรี่อ่ะ
เดโซลี่แหละ
เหรอ
แบบแบบแบบ
นี่นะครับอือหือ
หนูเป็นคนที่ชอบกินแยมสตรอเบอรี่อ่ะ
ไหนคุณแม่ ยกมาตรงนี้นี่มาเคียงสิ ลองหั่นหั่นให้เพื่อนๆฟังดูนะว่ามันกรอบขนาดไหน
กรอบ
ดูดิ
มันอยู่ในไม้อะ มันอยู่ในไมค์
ได้ยินเสียงป่ะ
ได้ยินนะ
โอ้โห นี่ครับ กรึบกรึบเลยนะ คือมันกรอบนอกนุ่มในนะ สังเกตนะครับ
ใช่เพราะขนมปังมันต้องกรอบนิดนึง
จับ อืม
ต้นหนูไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ย เป็นไง
ต้นหนูไหนอ่ะ
อร่อย
อร่อยไหม อ้าวป้อนน้องฟอร์ดด้วยสิ
อืม
ป้อนอาเฮียด้วยป้อนอาเฮียด้วย
ปลาครับปลาครับเนี่ยปลาครับ
ไหนป้อนน้องฟอร์ดก่อน
ไม่เอาอ่ะ อร่อยอร่อย
ลองชิมกันเร็วลูก
ไม่กินนะ
อืม เป็นไง
เดี๋ยวก็เหมือนตอนที่ไปอันวิลล่าเดี๋ยวตกเหมือนวันนั้นอีก
เออเร็วเอาเอาเอาหกเลยเลยเอาเออเร็วเอาเอาเอาหก
ใช้มือเลย ใช้มือเลย เออ เป็นไงมั่งฟอร์ด
อร่อยไหมอร่อยไหม
นิวเทลล่านิวเทลล่ามีซอสแยมสตรอเบอรี่
อร่อยไหม เป็นไงเหมือนเราไปกินที่ห้างป่ะ
มันก็เหมือนนะครับ
มันกรอบนอกนุ่มในไหม บอกเพื่อนๆดิ
เดี๋ยวก่อนลูก
กรอบ
กรอบนอกนุ่มในใช่ป่ะ
นอกนุ่มหน่อย
อื
ตรงที่เป็นขอบขอบขนมปังนะครับ
ม กรอบไหม
กรอบ
แล้วข้างในอ่ะ
นุ่ม
ว้าว เอาไปทำขายได้เลยเนี่ยคุณแม่
ฟอด
ไหนน้องฟุกหยิบชิมดูสิ อร่อยสมคำล่ำลือเปล่า
สมความร่ำลือ
อร่อยเพราะฝีมือแม่หรือว่าเตาอบ อืมเออ
เป็นไง
อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งลูก
อร่อย
อร่อย
หืม เรากินแล้วอร่อย
อร่อยยังไง
ก็หวานหวานเอา
โอ้โหน้องฟอร์ดเอาสองอันเลย อ่ะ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 เอา
เดี๋ยวก็ตกเหมือนคลาสนั้น
โอ้ ย
อร่อยไหมฟอร์ด
เนี่ยมันมันแบบเหมือนมันมันปูดขึ้นมาด้วยครับ
อ๋อเนี่ยกรอบนอกนุ่มในเนาะ
อืมอร่อยจริง
เป็นไง
เนาะ
สุดยอด
เยี่ยมริมริมนี่กรอบนอกนุ่มใน
นี่
สวยไหมที่ชอบ
สวยมาก
สตรอเบอรี่
นี่เดี๋ยวเราจะทำเมนูนี้ให้กิน
อร่อยจริง
ไก่ย่างอบชีส ใครยังไม่เคยกินบ้าง
หนู
เดี๋ยวทำให้กิน
หนูเคยกินแต่ไก่ป๊อกหน้าโรงเรียน หลังโรงเรียนผู้ผิด
<laughs> อ่า โอ้โห เป็นไงครับน้องฟุกกิน
อร่อยไหม
กินแล้วอธิบายด้วยเป็นไง
เอาอีกไหม
ก่อนที่เราจะเข้าไป
อ่า
อร่อยไหม
นุ่ม
โอเค
ในนอกกรอบ
นี่นะครับ อันนี้เราจะใส่มาร์ชเมลโล่นะฮะ โอเค ลองดูว่าเป็นยังไงนะ
นี่คือคำแนะนำของหนูนะครับร้อน
เป็นไงบ้างเด็กคนนี้อร่อยไหม
พ่อ
อร่อย
คอยดูว่ามันจะละลายไหม
สงสัยไม่ได้เล่นน้ำแล้วมั้ง
มากินดีกว่า
กินดีกว่าใช่ไหมน้องโฟกน้องโฟกอันนี้เขาเรียกว่าเตาอะไร
รอแป๊บนึง
อธิบายเพื่อนๆดิ
คือเตาอบขนมปัง
ของอะไร
ของ Xiaomi
Xiaomi Xiaomi Xiaomi มีอะไรบ้างที่ทำออกมา
โทรศัพท์หูฟังเฮ้ยใครลาดตูดเนี่ย
โทรศัพท์ เฮ้อ
นี่ไอเฮีย
หมดแล้วนะครับ เกลี้ยงเลย โอ้ยตอนนี้นะครับ มาร์ชเมลโล่มาร์ชเมลโล่มันเยิ้มแล้ว
จริงเหรอพ่อมันเยอะแล้ว
มันไม่ละลายอ่ะโป๊กแต่ว่ามันสุกข้างบนน่ะ มันจะเกรียมนะเพราะว่า
มันบวมขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้
พ่อพอแล้วมั้ง
อันนี้คือเราไม่เคยทำนะไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงเลยนะ
มันต้องเอาขนมปังกบไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เขาไม่
<laughs> เหรอ
พ่อพอแล้วนะ
อันนี้เป็นแบบใหม่ไง คิดค้นขึ้นมาเองอะไรนะ
อย่างเงี้ยมันจะไม่ละลาย
ไม่ช่วยไม่ช่วย อู้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วคุณแม่เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวดูครับว่าออกมาเป็นยังไง
อุ๊ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จะติดก่อนอะไรหรือว่าพ่อมีดเลยอ่ะ
ว้าว
โอ้โห
โอ้ยไม่
มันกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย เฮ้ย
ประมาณนี้มันกำลังพอดีนะพ่อ
เหมือนขนมปังหัวกะโหลกเลย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองชิมดูครับว่าเป็นยังไงนี่เมนูนี้ไม่เหมือนใครนะ
มาดูกันนะครับว่ามันจะเยิ้มจริงไหมเฮ้ย
อุ๊ย
โอ้โหนี่กรอบ
อุ้ยมันเยิ้มมันเยิ้มจริงๆ
เยอะมากเยอะมาก
เยิ้มนิดๆเนี่ย
นี่ล่ะ
เนี่ย
โอ้โหเยอะมากเลย
หนูขอลองกินหน่อย
บ่ได้
เดี๋ยวก่อน จะเอาแบบ
เนี่ยสามแท่งพอดีเลยสามคน
อ่ะ อ่ะ ลองดู
เอาชิม
ร้อนนะ
ใส่
ชิมเลย
ร้อนนะ
เอาชิ้นใหญ่เลยเหรอ
ใส่นูเทลล่าก่อน
ร้อนนะ ใส่นูเทลล่าใช่ไหม
วิ ดูดิ
เอาอันไหนไหนไหน
เอาเชดด้าให้หน่อย
โอเค
เป็นไงโฟก
เฮ้ยกรอบ
ของลูกค้าด้วย
ร้อนป่ะโอ้โหยืด
เฮ้ยเนี่ย
ยืด
อุ้ย ว้าว เหมือนชีสเลย
เป็นไงโฟก
อร่อย
อุ้ย
อืมอันนี้ทานนูเทลล่าครับไหนโฟกโฟกลองสิลูกอร่อยไหม
ร้อนนะ ระวัง น้องฟอร์ด
หืม
น้องฟอร์ดใส่ ใส่อะไรครับอันนี้
มันหวานนะมันมีความหวาน
ส อรี่
ซอรี่เหรอ
เป็นไง
โอเค
กรอบ
เป็นไงมั่ง
แต่ยังไม่ลงมันเมโลเลย
เจอไม้เป็นโลยัง
นี่นี่นี่มันเมโลมันเหนียวมาก
มันเมโลกรอบ
กรอบมาก
อร่อยปะ อร่อยปะ
อร่อย
เป็นชื่อ อันนี้คือแบบสูตรลับประจำบ้านเราเลยใช่ปะ
อืม
เกิดจากการมั่วใช่ไหม
ใช่
อ่ะหนู
<laughs>
ลอกเลียนแบบจากคนอื่นมา
เออ อือหือ
เป็นไงมั่ง
กรอบนะ
สุดยอดทำไงทำไงปอทำงี้
ทำไง อร่อยอะไรทำไง
นี่ให้กี่นิ้วให้กี่นิ้วฟุกให้กี่นิ้ว
สิบนิ้ว
สิบนิ้วเลยโอ้โหสุดยอดครับ
ค่ะสิบนิ้ว สิบเต็ม
อ่าอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำอีกหนึ่งเมนูกันเป็นเมนูอะไร
ไก่ ไก่ย่างถูก
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
มันจะโดนไม่เสียบ
อ้าว
มันจะโดนไม่เสียบ
อ้าว
เสียบตูดซ้ายเอ๊ะเอ๊ะได้
เสียบตูดขวา
เอ๊ะ
ร้อนจริงๆ
จริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
อืมน่ากินนะครับ โอเคแล้วเราก็เอาเข้าเตาอบได้เลยคราวนี้ก็สำหรับเตาอบตัวนี้นะครับมันทำได้หลายอย่างนะไม่ใช่ทำได้แค่ขนมปังนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะลองไก่ย่างให้ดู
ไก่ย่าง ปลากา
อ่านี่ครับ
ดูปลา
เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับ
เดียว
ตอนนี้เซเว่นมีอะไรอร่อยข้าวอะไร
มีข้าวห่อสาหร่ายกับปลาแซลมอนแล้วก็ไข่กุ้ง
อร่อยไง
อร่อยเพราะ เขาใส่ซอสมาด้วยหวาน
จริงเหรออย่างนี้เราต้องรีวิวให้เพื่อนๆดูเนี่ย
อืม
มันเป็นเมนูใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวจัดดีอ่ะใครชอบใครชอบเมนูไหนบ้างของเซเว่น
อืม หนู
ชอบอะไร
ชอบที่มีปลาแซลมอนกับเกี๊ยวซ่าแล้วก็ข้าวห่อสาหร่ายปลาแซลมอน
โอเค อร่อยเหรอ
ใช่กินก็ข้าวห่อสาหร่ายไปสี่ห่อเลย
อืม
แย่งเฮียกิน
แข่งกันอะไรอย่างนี้แข่งกันวน
แข่งกันวนใครใคร
ใครวนได้ครบสิบใครวนได้ครบสิบรอบก่อนนะชนะนะ
โอเคหนึ่งสองสาม
โอ้รอบที่หนึ่ง โอ้รอบที่สอง อ้าน้องปอทำอะไรครับ นี่เราไม่เล่นน้ำเลยใช่ไหมกินอย่างเดียวเลยนะ โอ้เร็วมากเลยครับโอ้โห โอ้ยเบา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 กระเด็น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 
ดีท้าไปโดน
นี่นะครับ ระหว่างพี่ๆเขาเล่นกันนะครับคนนี้ครับ
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว <laughs> ฉลาดไง
เอา
ใครอยากกินเร็วทาดูเทล่าได้อีกนะ นี่นะครับอันนี้เราก็หยุดมานะครับมาดูก่อนนะว่าเป็นไงแล้วโอ้โห เดี๋ยวเราจะใส่ชีสไปด้วยใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะใส่ชีสไปด้วย
อืม โปะชีสเข้าไปอืออ๋อได้อยู่ได้อยู่
ว้ายได้แค่นี้
โปะชีก็ไป
อืม
พ่อครับ
ครับ
หนูจำได้นะว่าในใน
ได้แค่นี้
ไปเลย
เซเว่นมันมีอะไรด้วยอ่ะชีสแบบแท่งอ่ะ
อืม
ชีสปลาวาฬอ่ะ
อ๋อใส่ชีสเข้าไปด้วย อ่านี่นะครับเสร็จแล้วอ้าวคุณแม่
เดือดพุดๆๆเลยอ่ะ
ลองดูครับออกมาครับว้าวเด็กๆชีสน่ากินมากฮะ โอ้ นี่นะครับไก่ อบชีสของเรานั่นเองว้าวฟอร์ดน่ากินเปล่า
แล้วกินไก่หมักซอสสีอ้วนกับ แปะหน้าโรยหน้าด้วยชีส
เมนูอาหารไม่ใช่
ว้าวนี่โอ้โห
มีความจุยซี่ด้วย
เนื้อ คือมันไม่มันไม่แห้งเนอะมันฉ่ำๆเนอะ
ใช
ไหน่ลองดิลองดิ
อืมโหเป็นไงบ้าง
เป็นไง
เออเนยอย่างเนี้ย
เนยชีสครับลูก
หนูขอน้ำซุป
เราอมไปแล้วนั้นอ่ะ
เป็นไงบ้าง
หนูเอาน้ำซุป
เป็นไง
อืมอร่อย
เอาน้ำซุป
อร่อยไหม
ยังไม่ได้ลองเลยลองแต่นอก
เป็นไง
เป่าเร็วเป่า
<laughs> เป็นไงบ้างโฟก
รอส้ม
อร่อยปะ
อ๋อครับ
แซ่บอีหลี
แซ่บลีเดอร์
โยโหสำหรับวันนี้นี่เป็นไงถือว่าผ่านไหมเมนูที่เราทำไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างไหนสรุปให้เพื่อนๆฟังซิมีอะไรบ้างครับมีขนมปัง
มี มีขนมปัง
ขนมปังย่างธรรมดาเนอะทาแยมสตรอเบอรี่
ใช่แล้วก็มีขนมปัง
แล้วก็นูเทลล่า
นูเทลล่าแล้วก็มัชเมลโล่
นูเทลล่า มีมาร์ชเมลโล่ด้วยใช่ไหม
แล้วก็ไก่ย่าง
สุดท้ายด้วยไก่ย่างอบชีสใช่ไหมโอ้โหเป็นไงผ่านหมดเลย
ใช่ ผ่านหมดเลย
สรุปเลยดีกว่าเป็นไงเตา Xiaomi วันนี้ที่เราซื้อมาใช้งาน
อร่อย
ถือว่าผ่านปะครับ
อ่านครับ
ผ่าน
ให้กี่คะแนนเต็มสิบ
หนูให้ ก็เก้า
เก้าคะแนนโป๊กอะโป๊กอะ
ก็เก้า
แปด
เก้าเลยเหรอโหคนนี้นี่ให้ให้ยากมากเลยนะนี่ให้เก้าเต็มสิบเลยเหรอน้องฟอร์ดให้กี่คะแนนสิบคะแนน
ห้า
ไม่ใช่
สิบ
ฮ่าโอเค
โหแล้ว
อุ้ยเป็นไงโป๊ก
อร่อย
ฉ่ำ
อร่อยไหม
อร่อย
เหมือนที่เราไปกินที่พิซซ่าปะ
ก็เหมือนนะครับแต่แต่ที่
เหมือนเลยเหรอ
มันชีส
พิซซ่าจะกรอบนิดนึง
เออสำหรับวันนี้
ก็ขอ
ก็
การรีวิว
ละ
เตา
เตา
Xiaomi
Xiaomi
นะครับเตาอบไอน้ำก็ต้องจบลงแล้วนะครับสรุปว่าให้กี่ผ่าน
ใช่ เก้าคะแนนเก้า
เก้าคะแนนเลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าอร่อยมากๆเลยเนาะ ได้ครับก็วันนี้เดี๋ยวให้น้องฟุกน้องโฟกแล้วก็น้องฟอร์ดไปเล่นน้ำแล้วก็ไปกินไก่กันต่อแล้ว
กิน
ฝากช่องกับเพื่อนๆหน่อยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
กดแชร์
ใช่
และกดซับด้วยครับ
ช่องอะไร
The F
เฮบาเดอร์
เย้เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้
Brother
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย